การปรับครม.เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาไม่ช้าก็เร็วครม.เศรษฐา2น่าจะต้องมีนะครับและทุกพรรคร่วมรัฐบาลก็จะต้องยอมรับให้ได้แต่ที่ต้องพูดถึงภูมิใจไทยก็เพราะว่าหลายๆคนตั้งข้อสังเกตแหละครับว่าอำนาจต่อรองทางการเมืองของพรรคอันดับ2อย่างภูมิใจไทยในรัฐบาลตอนนี้กำลังลดน้อยลงครับ นับตั้งแต่การตัดสิทธิ์3อดีตสสเสียบบัตรแทนกันนะครับฉลองเทิดวีรพงษ์ภูมิสิทธิ์คงมีนาทีรัชกิจประการเรื่องของการให้ใบแดงสสนครศรีธรรมราชและการแจกใบแดงใบดำสสและผู้สมัครสสโคราชไปจนถึงคดีใหญ่นะครับการสิ้นสุดสถานะรัฐมนตรีของนายศักดิ์สยามชิดชอบกรณีหุ้นบุรีเจริญครับแม้จะมีข้อสังเกตว่าไปกระทบกับภาพลักษณ์แต่หัวหน้าพรรคนะครับคุณอนุทิน ชาญวีรกูลชี้ว่าไม่ได้ส่งผลใดๆต่อจำนวนสสของพรรคครับขณะเดียวกันก็เชื่อมั่นในสปิริตนะครับในความมีน้ำใจเป็นนักกีฬาของนายกเศรษฐาผู้ที่จะใช้ดุลยพินิจชี้ขาดน่าจะไม่มีการปรับครม.ลดทอนความสำคัญของพรรคภูมิใจไทยด้วยเหตุผลเหล่านี้ครับ
ขึ้นอยู่กับผลงาน ถ้าไม่มีผลงานเนี่ยไม่ต้องรอให้ท่านโยกหรอก ควรจะไป อาสาไปด้วยตัวเองด้วยซ้ำ นะแต่ถ้า ในความเป็นพรรคการเมือง ผมเชื่อว่าในระดับวุฒิภาวะ แบบนี้แล้ว ทุกคนต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน ไปแล้ว ได้อะไรไป นะฮะหรือเสียอะไรก็ต้องมาประเมินกัน
ก็ต้องสมเหตุสมผลสมน้ำสมเนื้อ
นะครับ เรารวมกันเข้ามา ผมเชื่อมั่นว่าความเป็น sportsmanship ของท่านนายกรัฐมนตรี เรารวมกันเข้ามา ยกมือให้ท่านมาเป็นผู้นำ ของพวกเรา ผมว่าท่านก็ต้อง นึกถึงในวันที่เรา มาร่วมกัน คนที่มาแล้ว ประสบความสำเร็จแล้ว ชนะศึกแล้วแล้วบอกหันกลับไปฟาดแม่ทัพในกอง หรือว่า ไป ทิ้ง พวกพ้อง มัน คนอย่างนั้นก็เป็นผู้นำไม่ได้ซึ่งผมไม่เห็น บุคลิกหรือว่าคุณสมบัตินี้ในตัวท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน หรือว่าองคาพยพของพรรคเพื่อไทยเพราะเราก็รู้จักกันทั้งนั้น นะครับถ้าเราแบบผีไม่เผาเงาไม่เหยียบเกลียดชังกัน ส่วนตัว มีความเครียดแค้นซึ่งกันและกัน ไม่มีความเชื่อมั่น เราก็คงมาร่วมกันไม่ได้